สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮากะได้มาไฮ่มานาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะสาวเกสร แล้วกะเป๊ปซี่ แล้วกะจักผู้เลอแหน่กะถ้าเบิ่งนะคะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฝนสิไปเอามะฮุ่งมาตำ แต่ว่าแวะลิ้นนำโง่ก่อนนะนี่ โง่ฝนหลายบ่พี่น้อง โง่หลายๆ แต่อยู่หน้าฝนอันนี้ โง่อีเม โง่อีพ่ออีแม่ โง่แม่พรนำ นี่โง่ตัวนี้ฝนเห็นแต่ยังน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มันได้ลูกหลายเทื่อละโง่ตัวนี้กะ เดฮู้ปานนะพี่น้องเอ้ย คือสิจื่อฝนตอนยังน้อยกะ มีแต่ฝนนี่แหละจับโง่กะ
เอ้ย อีด่าง อันนี้ชื่ออีแดงนะ ไป สิพาตำมะฮุ่งพี่น้อง มะฮุ่งมาตำสู่เอ้ยเกสร แล้วก็น้องเป๊ปซี่ อุ้ย ที่เข้าหนองนี่นะ มีโขนำใด โอ้ย นี่เพิ่นมีสวนอ้อยนำ บ่แม่นของเฮา สวนอ้อย แล้วก็มีหนองมาโบนำ แล้วก็ไปลักเอาของเขา อ้าว ที่มันมีมะฮุ่ง เดลิน เอา เอามา เอามา มา มาเพิ่มเลย เพิ่ม เดี๋ยวไปหลายๆ มา เอามาให้เขามาตำ เอาสอง เดี๋ยวเอามาให้ทุกคนเอาไว้ตำนำ
ไอ้ไกสอนเด้อเป็นเซฟเด้อเขาต่ำบ่แซ่บได้
แตกดังก็เก้า
เอ้ยเป็นเชฟก็ได้แต่บ่รับประกันเด้อแซ่บก็คือแซ่บ
จักดีๆแน่เฮ้ยบ่เป็นหยังมีปลาแดกแซ่บอ
เอามาแล้วแม่สูตรทางแม่
ก็ต้อง
ยู่
น่ะ
แซ่บ นี่
มีปลาแดกแซ่บอยู่
สาวลินทางคุณกันอันนี้ก็สาวลิน
ใส่ละทีหนึ่ง
อันนี้สาวลินพาทั่วทางนั้น สาวลิน
สาวผู้ไทยนี่ทุกคนสาวฝนกำลังจักมาห้อง
ลินสาว
มาหุงตอนคืออย่างเอวสิ
สาวฝนจักมาเบิ่งแน่
ที่ข้างนอน
ว้าทั้งเบิดนี่
ตอนนี้สาวสายฝนกำลังจากมาพุ่งเนาะพี่น้อง
ไอ้ไกสอนเด้อเป็นเซฟเด้อเขาต่ำบ่แซ่บได้
แตกดังก็เก้าอีก
เอ้ยเป็นเชฟก็ได้แต่บ่รับประกันเด้อแซ่บก็คือแซ่บ
โอ้ จักดีๆแน่เฮ้ย
เอามาแล้วแม่สูตรทางแม่
บ่เป็นหยังมีปลาแดกแซ่บอยู่
ก็ต้องแซ่บ
น่ะ
นี่
มีปลาแดกแซ่บอยู่
สาวลินทางคุณกันอันนี้ก็สาวลิน
ใส่ละทีหนึ่ง
อันนี้สาวลินพาทั่วทางนั้น สาวลิน
ดิน สาวผู้ไทย
ลินสาวผู้ไทย
พอเลย
อันนี้ก็น้องน้ำเพชรแต่ว่าน้องน้ำเพชร
เดี๋ยวจ้ะ
เด้มื้อนี้สาวงามกะ จักมาหุ่งพี่น้องเอ้ยสายฝนจักตอนใหญ่และสาวลินแค้นใจและจักแทน <laughs> สบายดีไอ้แกสอน
สบายดีสบายดีทุกคนนำเด้อ
ซื้อซอง
ฝากกดติดตามช่องเด้อทุกคนซื้อเกสรสาวผู้ไทย
โดยฝากไปติดตามรับชมเพิ่นได้เด้อ เอ้ยสาวงามซื้อได้เลยนี่นะ
ซื้อเป๊ปซี่
ซื้อซองได้เลย
เป๊ปซี่สาวผู้ไทย
<laughs> ฝากไปติดตามรับชมช่องเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ จียอดมางามๆน้องผู้แป๊บ ใหญ่มาให้งามเลยเนี่ย FC จองหลายคนแล้วเนาะ <laughs> นี่ มื้อนี้เฮาบ่แม่นเชฟพี่น้องเอ้ยปกติฝนเป็นเชฟมื้อนี้ให้เอ้ยเกสรเป็นคน
ตำไหมเสือ
ตำ ตอนนี้เอ้ยเกสรเพิ่นกำลังตำพี่น้องเอ้ยลงมือเฮ็ดแล้วผู้เป็นเชฟมื้อนี้สิท้าชิมฝีมือ
คน
<laughs> แต่ละสิแซ่บเนาะ นอลินปกติมีแต่เองตำ
แซ่บก็ต้องแซ่บเลย
<laughs> ปกติไม่ได้ฝนตำเลยอันทั้งเค็มทั้งจางมื้อนี้ มาลองชิมฝีมือเอ้ยเกสรลองเบิ่ง
ครั้งแรกในชีวิต
<laughs> สิท้าชิมเด้อเอาเฮ็ดเลย
แซ่บแซ่บแซ่บต้องแซ่บ
อัน ตำแล้วแล้วพากันไปกินนั่งกินอยู่เต่งเอาเนาะ ไปดีไอ้ฮอด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกคน
ผู้ไทยฝั่งลาวโอ้
เมื่อนั้นนะมันย้อนแสงมันต้องขึ้นไป
ปลา
สายฝนมาซิมอ่ะ
สีเป็นตาแซ่บอะเลย
ตักเลยบอลซิมอ่ะ
ว้าว
ชิมก่อน อร่อยไหม
ยัง <laughs>
เป็นอะไร
แซ่บ
โอเคจะ
แซ่บบ่
สุดยอดเลย
ตัก
แซ่บแซ่บ
แต่มะฮุงยามขำนะ
เชฟไม่เด้เชฟเก่าตัวงับเลยนี่ ไปกินอยู่เต็งบ่
ควรกิน
พอดีป้าแตงโมกินอยู่พุ่นเลย
กินก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยแตงโมเขามีสองลูกเขามีสามป่ะ
เป๊ปซี่
เอ้ยซื้อมาจากกันหึ
เสียมา สแป๊บเอามาอีกหน่อย
อ๋อ ว้าวยามแตงโมก็ได้กินแต่แตงโม <laughs> ไปเสิร์ฟ
สองจานแล้วผมเสิร์ฟ ไปเสิร์ฟไปกินแห้ง ไปเสิร์ฟ
ไปเสิร์ฟกันเลย กินตำ กินตำ
เรากินบะหมี่อันนี้ไปกินแตงโมแล้วอะไร อันนี้พรุ่งนี้เรากิน
กินจะแต่งเอาให้มาจังแบบนั่งสบาย อยู่บอนนั้นคงไม่ว่าง <laughs> มีหนะ
อ้าเด็กค่ะอันนี้
นี่ทุกคนสาวฝนปาดมะม่วง
อ่ะ
แดงเด้ต่ำ
ฉ่ำมาก
มีอีกสองหน่วย
เป็นแต่หวานเจี๊ยบแท้
หน่อยอันนี้หน่อยเศร้าบอลอันนี้หน่อยเท่าไหร่
บ่เศร้าคือกัน
แกงกับสาวซื้อ
คือสิหวาน
อืม
สามโมง
หวานนะสิ
ใส่โลดใส่โลดรุดอยู่นะว่า85นะ
ยามแตงโมแตงโมก่อนกับพูนอยู่แถวตลาดก็ได้
ไปต่อเขาก่อน
อันนี้ต้องเสียตัวด้วยนะ
ลิน
หืม
ตอนนั้นเขาไปซื้อนะ มาอะไรว่ามันเขาจะกินมาน้อยๆเนาะเขากินบ่หลายได้มา3,000
<laughs> มาคำนี้แหละ
เออมา3,000เขาซื้อหน่อยหน่อยใหญ่กว่านี้เนาะ บ่เกือบซ้ำนี้
บ่นะ บ่เขาบ่ซ้ำ
3,000 อะไรล่ะ เกือบซ้ำนี้
เนื้อนี่จ้ะ
บ่ฮอด
มันใหญ่จนอิ่มเลย
อยู่บ้านเดิม
อิ่มบ่ได้วะ
อิ่มแต่งตัวไม่ได้กิน
สาวฝุ่นกับผ้ามะม่วงแดงจึงครึ่งอยู่พี่น้องเอ้ยฮะนะ
แดงคือเลิศ
แล้วแซ่บอยู่บ่
นี่
เนาะ
ซิมเบิ้ง
เบื้องหลังเขาแล้วแบบนี้จ้ะ
เอ้ยซื้อมาเท่าไหร่
คือสีหวานจ้อยๆมาอันนี้มา20,000ผู้ใด
อันนี้ก็เศร้าอันนี้ก็เศร้า
โอ้60เนี่ย ตำหูกะ อีกคนคือสิโอไปแล้ว
เอาพากันกินพากันกินพากันเข้ากินแม่
ไป กินตำมะฮุ่งนะ
ซอลินหิวแห้งเลยพี่น้องมึงเนี่ย อู้ วันนี้เชฟเกสรต่ำมะกะทินอยู่ใส่
ขึ้นไปเอาไหมมากระถิ่นอยู่ถึง มีแต่ผู้งามมีแต่ยูทูบเบอร์
มา
เข้าเลยเข้าเลยขึ้นนั่งเลย
จับมาหุ่มจนคำๆเนี่ย
จะคนว่ามือนี้วะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ว้าว
แซวเลย
มาเลยขึ้นมานั่งขึ้นมานั่ง นั่งตาแดดกะ <laughs> ยามนะ
ตั้งกล้องก่อน ตั้งอยู่รอเลยบลิน
เอ้า
ทุกคนน่ะ
อ๋อมันนุ่มนะข้างนี้นะ
กินจนหมดเลยนะแซ่บ
เก่งแล้วเก่งแล้วแซ่บเหมือนกันรอแซ่บสุดยอดเลย
แซ่บได้ ชุบลาโก
แต่ผลนั้น
ลิ้นมันนุ่ม
ผ่าอีกแล้วทุกคนมันบ่เป็นตาอะไรนี่นะ
ของคนเนาะ
มันนมตัวซื้อกินก็แซ่บไปแล้ว
ฟัง
กินได้กันดิ
ไว้นวมเจ้าปากเสียงมันออก
อันนี้ยังอยู่ อันนี้หมดละ ลิงกับลิงกินน้ำกัน
ปลาจนเก่งเลยเนาะหลายคนนุ่มกัน เออแต่นี่ยังอยู่เบิ่งบาแม็กกับเจ้า
ทางน้ำบกเก่ง
บ่เผ็ดบ่เลย
พ่อเนี่ย
อันนี้ก็ว่าแม็ก
โอเคอยู่บ่เวลาตอน
อันนี้ก็สาว ไปน้ำเดียวกี่
เอ้ยมันไปกันแลนลิ้นเจยบ่มือป่ะจังเลยจังมือว่ะ
เอโซนทุกคน แม่ของหลายคนเลยทุกคน
เอาละทุกคนตอนนี้เราก็ขอนั่งนี่เป็นคนน้ำกันก็จะเราคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม็กลินนะพ่อ นั่นเลย เกาลินมาลักลีแลนขึ้นๆ
คลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย
เย้
ปูนตอนนี้ก็ได้พากันลงมือแล้วพี่น้อง โอ้แบ่งกันนั่งแน่ดีกว่า
นี่น่ะเข้ามาทางนี้ก็ได้ทางอื่นก็มีมันก็หลายนึงเนาะ
โยเห็นทางนี้นั่งนะนั่งนั่นแหละนั่งคืออึ่งนี่
เป็นเดียวยาม
ยับว่าคุมเดียวแล้วมาบ่เห็นกอง
อยู่ทางกัน
ไปทางไหนก็จักสิบังกล้องผู้ใดนี่เสือ เด็กนั่งนำเลย
แซ่บบ่ทุกคนแซ่บบ่
ได้บอกนั่งนี่เลย
แซ่บแซ่ บ
แซ่บเด้อของพี่น้องเอิญ
มาเด้อทุกคน
ผมมักมือ
จักสิแซ่บอีหยังเนาะ
จะแป๊บเข้ามาเลย
แซ่บมากๆกระหันบ่หรือตำหุง
เซฟคงสิเป็นสองอย่าง
แซ่บ
แซ่บ
เป็นน้ำคนต่ำ
นิ้ว
คนต่ำแซ่บ
ลองมาดู อืม
มันก็ทานนี้แซ่บ
มากระหันก็มี
มากระทันกระแสบหรือกระแสบหมดแล้ววันนี้
หวานอีก
มี
กรอบๆเนาะ
มีได้มากระทันอยู่กกบ่หลายๆหนึ่งไปเก็บเอามากินเด้อ
แซ่บบาซาลินแซ่บ
พากันไปเก็บเอามากินเนี่ยมากระทันนะบ่หลายๆหนึ่ง อยู่กกมันล่นมันล่นมันล่นเฮเบิด
แซ่บบาซาฝน
แซ่บ
โอ้
เสียงหลัง
ยอด เอาตักมาโหดแบบปิ้นหลังเสื้อแล้วทางไหนกินมะโม่แล้ว
อ๋อ ผู้สาวลายโพดรักอายผู้สาวละ
มาอ่านผู้สาวแล้วผู้ชายผู้บ่าวกับคนดีเออนะ
ดีกล้ากินแล้วนี่รักอายอ่ะ อืม
อ้าวมีกากินเนาะ
มาเพชรกันมาเพชร
มะโม่กระเดงค่ะคณะกินแม่กินกันกินแม่
จียันกินเผ็ดได้บ่ เก่งอะลี
แซ่บมาจียอน แซ่บสุดยอดเลยว่ะ
มันส่งมาก
<laughs> นั่งนะแม่แป๊บซี่
โอ้ยหมูอาชีพอยู่หมูนั่น
เลือกข้าวหมูป่ะ กินข้าวหมูก็ดี
บ่มีหมู
เห็นตอนนั้นว่า
เป็นอะไร
มีละ3-40 พัน
แซ่บบ่
อานาม มาตอนสิเมื่อสิพาไปเก็บมากระทันมาเอาไว้เมื่อกิน โอเคบ่ เพราะมันหล่นทีมหลาย
เอาคือบ่มีใครกินเลยวะ
บ่มีไผกินก็กินเนาะจิยันเนาะ
หุ่มๆกันอยู่ตอนนี้ คนละแกงคนละทีมอีได้ซุเบิร์น อันนี้ก็สามอันนี้ก็สามบอกน้ำฝนพอจะฝนออนเลยพี่น้อง <laughs> อันนี้โซนกินตำมะฮุง
กินอย่างเดียว
อันนี้แตงโม <laughs> ไอ้โหดไปนั่งเจ้ากินอยูผู้เดียวคุณนะ
หาผู้สาว
<laughs> เป็นใจตอนนั้นเลย ขอตัวกินมาแตงโมก่อนพี่น้องยังไม่ได้หลายนะพู
มาเถอะพี่
แม็กนี่ปองสีตะบ้าแตงโมนี่
เออขึ้นมาเถอะก่อนยังไงสบายดีเด้อว่าสิเด้อไปกินมะม่วงอยู่ฟ้าเด้อ บ่าวแม็กมาแต่สิเลอ
มาได้ใส่
ฮะเป็นเลยเป็นมอไฟรอสลินบ่ มากินเพิ่มมื้อนี้นะ
นั่งเลยว่ะ
สิเลอมาแตงโมนะยกให้เบิ่งก่อนยกให้เบิ่งก่อนสิเลยบ่สิเลอมาแตงโมนะอยู่เซอร์ยกได้บ่
มันแบบ
ป้าเอามาแล้วสิเลอมาแตงโมนะ
ผู้สาวมาให้
สาวเพิ่งเอามาเฮอ กูจักบ่
เกสร
เอ้ยว้าวว้าวว้าวไม่ว้าวไม่สาวเพิ่งก็
ตอนมานะ
ว้าวเบิ่งเบิ่งเบิ่งปิดกล้อง ผู้สาวเพิ่งก็ นะเบิ่งมาประมูฮานูนี้กัน
โอ้ยมีแต่หน่อยไงเอ้ยหน่อยนี้มันซ้ำแล้วมันตกหลายบ่อน
ตัวเองนี่แหละนั่นน่ะ
เข้าประเทศ
มันเป็นนะ มันนุ่มจะมีเป็นนะ
มันหนุ่มบนนี้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ให้ตก
แม็กเอามือเฮิร์นมาหน่อยเนี่ย
ใครเห็ดตก
โอ้ยหมูไหล มาหลายทุ่มโง่นี่ เขาเต็มแล้วมึงนี่
เมื่อได้บุญนะ
300,000
บ่เมื่อได้บุญนะ
ไปเอาอยู่สองคนนี้ไป
สิไปถ่ายคลิป กลางเว้นเหรอ
บุญหยัง
สามังกร
กินบ่เป็ด
มื้อนี้นะเดี๋ยวนี้นะ กินบ่เป็ด
บ่ยาว
อ้าวมันนุ่มนะข้างนี้นะ
อ้วนกินมั้ย
อีกแล้วอีกแล้วแซ่บอย่างเดียวเหรอแซ่บสุดยอดเลย
อ้วน แซ่บได้ ชุกคาโก
ลิ้นมันนุ่มมันบ่เป็นตาอะไรนะ
กินผมเนาะ
ว้าจนเก่งเลยเนาะหลายคนนุ่มกัน เออจานนี้ยังอยู่
ทางน้ำบกเก่ง
เบิ่งว่าแม่กับเจ้าพ่อเนี่ย
อันนี้ก็บ้าแม็ก อันนี้ก็สาว ไปน้ำเดียว
โอ้ยมันไปกันแลนลิ้นเจยบ่มือบ้าจังเลยจังมือว่ะป้า
เอาละทุกคนตอนนี้เราก็ขอนั่งดินนั่งโหนำกันก่อนสำหรับคลิปนี้ก็จบกับเพลงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
เอาลิ้นมาแล้วก็ลิ้นแกนขึ้น
คลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย